มาแล้วนะครับ เกมจะเริ่มนะครับ สิบสามแต้มไม่ดิวครับ ศูนย์ต่อศูนย์ครับ
เจ้าดีดี้ครับ
หลังเท้าล่างนะครับ ดูว่าใครจะแน่นอนกว่ากันนะครับ
จังหวะนี้ครับ ความนิ่งนี่กระติ๊บน้อยพระรามสองก็
ติบก็
ก็ช่วงตัว
โอ้โห
ก็ถือว่ายังดูดีกว่า
โอ้โหดูแล้วสูสีนะครับ
ประสบการณ์ครับแต่วันนี้เนี่ยโดนทางด้านความสดของเด็กวัยรุ่นค่ายบ้านบะขามนะครับ
โอ้โหกระติบเสียครับเป็นแต้มของดีดี้ฮะ
ไม่กระโดด ไม่ลอย
ดูที่ลูกเสิร์ฟนะว่าใครจะเสิร์ฟดีกว่ากันนะดูพื้นแล้วสูสีนะครับ หนึ่งศูนย์ครับ
อยู่ที่หนึ่งต่อศูนย์ครับ
ติบหยอดครับอืมตัก ขวานี้โอ้โหหยอดคืนครับ
นี่จังหวะนี้ครับ
โอ้ ดูไปก่อนนะครับ
นี่ครับ
เอาสายตาพากไปแล้วกันนะครับอื
ได้ดีครับสำหรับกระติบสำหรับหลังเท้าล่าง
โอ้โหโอ้โหยังอยู่ครับ
โอ้ดีดีครับ ก็ถือว่าแน่นนะฮะกับเกมรับนี้
โอ้โหไม่น่าเชื่อว่าน้องดีดี้นิ่งได้ขนาดนี้นะ
ความสด
หลอกกินกระติบได้นะลูกนี้เป็นแต้มครับ
แต้มสองศูนย์ครับ เอาเลยครับ ดีดีอุ้ยหลอกจังหวะนี้ครับ
อย่างทันครับ
ถือว่ามีความคล่องตัวนะดีดี
โอ้โห ความแน่นอนของดีดี้นี่สุดๆเลยนะครับ
แอดมินทานข้าวกันนะ
โอ้โหกล้าเสิร์ฟกล้า หยอดตัดมาฝั่งขวาติ๊บเอาไม่ทันครับ
เดี๋ยวแอดมินจะ แต้มไปให้ฟังนะครับ
โอ้หนีไปเป็นสามต่อศูนย์เลยครับ
เสิร์ฟหลังเท้าล่างเท้าไม่ลอยนะครับ
สิบสามไม่เดียวพร้อม
แต้ม
ติบ ยาวสองเลยครับ โอ้โหซ้ายแน่นขวานิ่งครับโอ้โห โอ้โหตักหยอดแต่ละลูกนี่กระติบหลงเลยครับโอ้โห
โดนความสดเด็กวัยรุ่นค่ายบ้านมะขามไปแล้วเลยครับ สิบสามแต้มฮะกับต้นชายนี้ หลังเท้าล่าง
สี่ต่อศูนย์เลยครับโอ้โหไม่น่าเชื่อครับ
แต้มอยู่ที่สี่ โอ้กระติบครับต้องกลับมาฮะ
ว่า ติบจะกลับมาได้ไหมครับ
ประคองจังหวะนี้ครับ คือเราต้องบอกว่าในการข้ามด้วยหลังเท้าเนี่ยเราก็ต้องแบบ คือต้องคนเกิดความเคยชินจริงๆ
ติบ ไปยาวๆครับโอ้โหอย่างง่ายครับ
เบสิกเฉพาะต้องเป็น
มันง่ายไปหรือเปล่าครับลูกหลังเท้าเรือ
เป็นแล้วนะครับ ต้องใช้พรสวรรค์และการ
โอ้โหซ้ายขวาแน่นเท่ากันนะโอ้โหเตะยาวมา ติบยาวไปยังอย่าง
โน่กันไปโน่กันมา
โอ้โห สุดยอดจริงๆครับเลยทั้งซ้ายทั้งขวายัง หาที่ติไม่เจอน้องดีดี้โอ้นิ่งขนาดนี้จริงๆเลยนะฮะโอ้โห จริงเท่าไหร่
ยังไม่รู้ว่าเตะเท่าไหร่
เตะยังไม่รู้นะครับ
ความนิ่งของเด็กวัยรุ่น เนี่ย ต้องการันตีได้เลยว่านิ่งจริงๆครับกับการนำนำเสนอวันนี้นะฮะ ดีดีบ้าง แอดมินเตะคู่ไหนยังไม่รู้
อ่าเจ้าของรถฟอร์จูเนอร์ทะเบียนสองแปดเก้าหกของ
คู่นี้ดูพังๆไปก่อนนะถือว่ามันนะครับแต่เป็นเหลี่ยมหลังเท้าล่างครับ แต่ว่าคู่ต่อไปเป็นน้องตะนะครับกับ
ของใครเอ่ย
เป็นน้องตานะจะบทเป็นเหลี่ยม แบข้ามฟรีนะครับ
อ่ะขอบคุณด้วยนะ สอง
หกต่อศูนย์เลยครับโอ้โห
อยู่ที่หก
น้องดีดีเสิร์ฟตักเบาๆครับดิบ
จังหวะติ๊บยังไม่มา
ยาวหยอด
นี่ฮะ
โอ้หยอดขนาดนี้ยังจะเอานะครับโอ้โห ต้องยอมรับความนิ่งของน้องเขาจริงๆครับดูว่ากระติบเพิ่งได้เสิร์ฟเลยนะครับลูกแรกครับ ตามอยู่ที่ศูนย์ต่อหกครับ ติบเสิร์ฟแทงโอ้ยตักมาง่ายๆโอ้โห
ศูนย์โตครับ
ติบเข้าไปตักมายังได้ครับโอ้ โอ้เป็นแต้มขึ้นมาโอ้กว่าจะได้แต้มครับ ต้องรวบรวมสติ กลับมานะครับ
กำลังเนี่ยต้องมีเสิร์ฟกัน
สำหรับกระติบน้อยครับโอ้แต้มเผลอแป๊บเดียวไปที่หกเลยนะ
ในพื้นที่กรุงเทพ ในณตอนนี้เนี่ย
มาแบบช็อกโลกเลยนะน้องดีดี้มาแบบไม่มีทิฏฐินะฮะหนึ่งต่อหกครับ
แต้ม
แต่ดีดี้เปิดซ้ายวะขวาหยอดครับไม่หยอดยาวมา
จังหวะนี้
ติบหยอดยาวไป
ประมาทกระติบไม่ได้นะครับ
ยิงยาวมาครับ
เจ้าตัวอาจจะอายุเยอะก็ถือว่าก็ยังไม่
ติบ ก็ยาวไปฮะเปิดขวาแทงมาเลยครับ
มีความนิ่ง
ขวาสามทีครับติบ
ต้องยืนยันได้เลยว่าเจ้าตัวดีหนึ่งไปครับ
อ้าว ยังมาได้อีกครับติบเอาใหม่ครับ
พื้นที่ฝั่งทน
ติบแทงหยอดซ้ายครับไม่ไม่ลงครับ
ก็กลับข้ามด้วยขวา
โอ้นั่นก็หยอดไม่ลงเหมือนกันครับติบ โอ้โห
ตะกร้อ
โอ้ติบทำได้ครับตรงนี้ครับถือว่าลงครับ
แต้มล่าสุดครับที่เจ้าตัวยืนคู่กับทางด้านของ
กระติ๊บน้อยเลยสอง ตัว
ตานางรองครับ
โอ้ต้องวัดใจขนาดนั้นนะในการ
ไม่ได้หยอดด้วยลูกเสิร์ฟฟรีนะครับ
แตะหยอดนะครับโอ้หลังเท้านี่ต้องบอกว่าเล่นยากนะแต่ว่าดูสองคนเล่นนี่ไม่ธรรมดาครับ
สอง ส่งต่อนะครับสองต่อหก
แต้มอยู่ที่สองต่อครับ เอาแล้วครับดีดี
โอ้โหดีดียังโอ้ยยาวไปเลยครับกระติบครับ
โต้อย่างเดียวไม่พอครับ ที่สำคัญบรรดาแฟนเพจ เหนือพละกำลังด้วยนะครับ
ติบแทงยาวไม่ใช่ปัญหาโอ้ง่ายมากครับ
อะไรจะหมดอะไรจะยุบ
โอ้โหเอาละเริ่มเพี้ยนแล้วครับ
สองนาที เอาเลยนะครับ
เกมนี้เนี่ยกระติบ
เปิดหลังคือเรื่องไปสามครับ
ผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะ
หวาน
เกม
สี่ร้อย
อ่าเสิร์ฟราคามาแล้ว
ไม่
ชิงกันที่ฝั่งละหมื่นนะครับเป็นสองหมื่น
ป๋าเอากาแฟไปกระป๋องหนึ่งชนะ
ขอ ขอไม่แบบเส้นนะครับขอไม่แบบเส้นนะครับโอ้โห
ป๋ากินกาแฟอะไร อะไรก็ได้ มีแต่เบอร์ดี้อยู่นี่
ส่งออกลงเลยนะขยับให้หน่อยขอไม่แบบเส้นนะครับขอบคุณ
เบอร์ดี้
ตกลงหาให้นะชิงสองหมื่นบาทนะครับ
สามหก
แต้มอยู่ที่สามต่อครับ
สามต่อหกครับ
อยู่ที่สามแต้ม
โอ้โห มาแล้วครับกระติบครับเป็นสี่ต่อหกครับ ทีเด็ดของกระติบคือลูกเสิร์ฟนะครับ
ตีขึ้นมาเป็นที่สี่ต่อหกครับ
ถ้าลูกเสิร์ฟดีต้องบอกให้เลยว่าสยบความนิ่งของดีดี้ได้แน่นอนครับก็ดีดี้ถ้าเสิร์ฟไม่กินนี่จะเล่นง่ายครับ พอกระติบเสิร์ฟกวนดีดี้จะ ดูที่สมาธิจะยังอยู่ในร่องรอยเดิมหรือเปล่านะครับ
แต้มอยู่ที่สี่ต่อหกครับ
<laughs> ติบทำเพื่อหมู่บ้านนะโอเคครับ
จังหวะ มาดู
<laughs> คุณณรงค์ศักดิ์
จังหวะของกระติบน้อยพระรามสองครับ
ติบ โอ้ยาวไปขวานะครับ
ร้อยเอ็ดฮะ
ดีดีก็หยอดครับโอ้ติบยังได้ครับไปสองยังอยู่ครับ
นิ่งกับเกมรับ เป็นโจทย์สำคัญของเจ้าดีดี้เหมือนกันนะครับกับแผนนี้
ยาวมาครับ ติบ ติบ
เอาเลยครับ
แทงขวาครับ
ขวาดีดี้ฮะ
ดีดีแทงกลางครับ
โยงหลังโยงหน้านะครับ กระติบ
โอ้โหดูไม่ออกนะครับภาคไม่ทันขออภัยนะครับ
ซ้ายมือขวาครับดีดี้
ติบหลังเท้า
ใครจะยก
ยาวไปครับ
ดีดี้
ดีซ้ายขวา
เท้าล่างครับ
ยาวมาติบขวาอย่างเดียวติบยังอยู่ติบยาวไปแทงยาวแล้วโอ้โหดูดีนี่ยังอยู่อีกที
นี่ฮะ ครับเริ่มเห็น
ดียาวมาอีกทีเอา
เกมรับของดีดี้แล้วครับ
ติบยาวอีกที
ดีดี้
โอ้โห ขวาซ้ายซ้ายขวานี่
ดีดี
พอกันเลยนะ ติ๊บ ยาวไปอีกทียังได้ครับอ้าว
บายไหมฮะ
ดีดี้อยู่ไหมครับ ดีดี้ก็มา
แบบ
ติ๊บ
อีก
ก็อยู่ครับติ๊บยาวครับ เอาแล้วครับดูไม่ออก
กระติบ
ติ๊บซ้าย
เอาเลยครับ
ขวาอย่างเดียวยังได้ครับ
ต้องพัก
โอ้มันมีซ้ายเลยนะขวายาวมาติ๊บสองไปเป็นสาม
ความแน่นนี่ไม่เป็น
ก็ขออภัยนะภาคไม่ทันให้ดูตามสายตาแล้วนะ แรลลี่กันอยู่นานมากนะครับโอ้
โอ้ครับเหลี่ยมมีฮะ
โห ยาวมาติ๊บ สามใบครับ
ไป
ดีดีสามมาโอ้โหตัด
กระติบครับ
ติ๊บ ติ๊บยังได้ครับโอ้ทีนี้ข้ามหัวยังได้ครับดีดียาว
เอาแล้วครับกระติบ
ติ๊บยังอยู่ติ๊บยาวดูทีลูกฟิตนะครับว่าใครจะฟิต
โอ้วันนี้พรีเมียมรอบดึก
โอ้ต้องยอมรับว่าแต่ละคนไม่ธรรมดาติ๊บยาวไปดีดีดีก็สู้ครับ ดีดีแทงตัด
ไปแล้วนะครับ
ติ๊บยังอยู่โอ้โห
ไม่หยุด
ขออภัยนะภาคไม่ทันไม่มันขออภัยว่าดูเลนลี่มากเลยครับ
แต่ระวังฮะดีดี
โอ้โห ติ๊บ แต่ไม่ข้ามครับโอ้โห
ยาวๆเลยครับ
ต้องบอกว่ามันมากนะครับ
โอ้
อยากเจอแล้ว <laughs> คน เอฟ ซี อะไรนะ บัตรคงใช่ไหมอ๋ออยากเจอ
นะครับกับ
<laughs> โอ้ดูแรลลี่อย่างนี้คุณจะเจอเลยครับ
โอ้วันนี้ในครอบครัวศิริวัฒน์
แรลลี่ขนาดนี้เราต้องยอมนะยอมเขาทั้งสองคนนะ
โดครับ
กาแฟเฮาเบิดแหมปลากินยัง
ก็ถือว่ามาทำการแข่งขันที่นี่ครับ
สปอนเซอร์
เออ
วัยรุ่นบ้านบะขามครับ ออปชั่นแรกในการทำกาแฟ
โอ้โหภาคไม่ทันต้องสุดยอดจริงฮะแรลลี่เมื่อกี้นับไม่ได้เลยนะฮะว่ากี่ช็อตนะฮะแรลลี่กันจนแบบ
ออปชั่นที่สองครับเจ้าตัวทางด้าน
จนผู้ชมนี่
นะครับที่
ดูจนตาลอยเลยนะครับ
โด
เหนื่อยเลยครับช็อตเดียวครับทั้งกระติบทั้งดีดี้นะครับ
แพ้ให้กับโนหยองครับใน
เปลี่ยนเสิร์ฟครับหกต่อสี่ครับ
อยู่ที่หกสี่
ดีดี้เสิร์ฟมาติ๊บยัง
นี่ฮะปัญหาเลยครับต้องมาครับ
ดียังได้ครับ ดีดี้ยาวมาหลังครับ
นิ่งนี้
ติ๊บยาวไปอีกทีนึงครับโอ้ยยังได้อีกทีครับ
ยังมาครับ
โอ้
ตัว
ติ๊บหนึ่งสองสามยาวไปเปิดซ้ายครับ
ต้องสลักใส่ นะครับ
ชงซ้ายสามทีเนี่ยโอ้โห ไม่รู้ซ้ายขวาไหนดีกันฮะซ้ายขวา ขวายาวกระติบขวาอย่างเดียวก็เหลือแล้วครับติ๊บยาวไปทีเปิดซ้ายยกขวา
มาหน้าใหม่อีกแล้วนะครับสำหรับดีดี้คนนี้
ยิงขวา กระติบ แทง
โดยเฉพาะที่สนามแห่งนี้กะลาก็
หยอดแล้วครับ กระติบโอ้ตักไปเลยครับเอาใหม่ครับดีดีแทงยาวมาสองกระติบยังอยู่ครับติบไปสามครับ
แล้วครับ ต้องบอกว่าดีดีนิ่งจริงๆนะฮะ เวท กระติบนิ่งไหมในสนามแห่งนี้
ซ้ายขวามาขวาอีก
ยกให้วันนิ่ง
ติบขวาสามทียาวไปตรงๆครับ
นะฮะสำหรับ กระติบ สองคนนี้ แต่วันนี้ครับดีดี
โอ้โห
ยืนนิ่งจริงๆโอ้เท้าซ้าย
ขออภัยนะพากไม่ทันนะเหนื่อยภาคครับ
เท้าขวาครับ
ต้องยอมรับนักกีฬาทั้งสองคนเลยนะครับดูไปตามเกมเลยนะครับท่านผู้ชมครับ
โต้เหรอครับกระติบ ต้องโต้ครับ
ติปยาวทีนึงครับ
ครับบรรดาแฟนเพจ
ดีดีก็ยาวมาเหมือนกันติปหนึ่งสองติปยาวไป
หน้าใหม่ของ
โอ้ดีดีแตกเหมือนกันครับโอ้โหต้องยอมรับทั้งสองคนนะเล่นดีฮะช็อต เป็นช็อตที่สองในการเล่นนะต้องยอมรับว่าเหนื่อยจริงๆฮะช็อตสองช็อตนี้เหนื่อยมากครับ ตั้งแต่ตะกร้อที่เห็นมาก็มีคู่นี้ที่แรลลี่กันนานมากครับ โอ้โห
สำคัญคือร่างกายของกระติบแหละครับว่าจะยื้อกันขนาดไหนฮะ
ล่างบนใช่ไหมเขาล่างอย่างเดียวใช่ไหม
คู่นะครับสามออปชั่นที่จะเจอกันนะครับ ท็อปดันจะเจอกันกับ
โอ้โหพากไม่ทันเลยครับต้องยอมรับว่า
ทางด้านของอาร์ตเรือครับ
ทั้งสองคนนี้พื้น
กับสองแถว
พื้นเทพเลยนะครับสุดยอดจริงๆครับ
ล่าสุดอาร์ตเรือแก้ไขสถานการณ์ได้ดีครับ กลับมาโชว์ฟอร์มชนะ กาลาด้วยสิบห้า
ต้องชมเชยทั้งสองคนเลยนะครับ
ในวันพฤหัสที่แล้วนะครับ ต้องบอกว่าเหลี่ยมหลังเท้าล่างนั้นก็จะเป็นเหลี่ยมที่ ฮอตในพื้นที่ของกรุงเทพอีกแล้วนะครับ
เดี๋ยวต่อนะครับแต้มยัง
มาดูกันใหม่ครับกระติบน้อยพระรามสอง
สี่ต่อหกครับ
มาดูความ
ติบน้อยเสิร์ฟแทงไล่เส้นซ้ายครับอู้เปิดซ้ายมายิงขวาครับ ติบเปิดติบยาวไปเลยครับเปิดซ้ายครับดีดี้ขวายาวมาก่อน
กระติบวันนี้
ติบสามใบ ดีดี้ซ้ายขวามายาวมาอู้ตักหยอดปั่นเรียบ ติบยาวท่วมไปยังได้ครับดีดี้ขวามาอีกที ติบก็ยังได้ครับโอ้โยงหลังไป ดีดี้แตกครับโอ้เริ่มแล้วครับเริ่มมีอาการแล้วครับน้องดีดี้ครับ แตกเหลี่ยมซ้ายสองลูกนะฮะกระติบเริ่มเห็นจุดแล้วนะครับ โอ้ภาคก็เหนื่อยป่าเหมือนกันนะครับ <laughs> เหนื่อยกันไกล <laughs> ภาคไม่ทันแล้วเหลี่ยมนี้มันเร็วด้วยนะครับ มันไม่ใช่เหลี่ยมอ่ะยกฟาดนะฮะพอที่จะมีจังหวะหายใจอ่ะจังหวะนี่คือแทงไปแทงมาแทงไปแทงมามัน
ด้านที่
ยอมรับว่ามันเร็วไปฮะ
ยังไม่จบนะครับลูกนี้
พูดไม่ทันนะครับ
เอกได้เลย
ลิ้นแข็งลิ้นแข็ง ประมาณนั้นละ
บดินทร์ก็ภูบดินทร์นะครับของเราครับเกมนี้
โอ้ติ๊บมาห้าต่อหกครับ
ที่ห้าต่อครับ
ติ๊บแทงขวาครับดีดีขวาสามทีเลยนะ
เริ่มที่จะกดดันจากเกมเสิร์ฟแล้วแหละครับเจ้าตัว กระติบครับนี่ฮะ
ติ๊บแทงโอ้ยังได้ครับ
ทีฮะ
แทงยาวๆมาก่อนนะติ๊บหนึ่งสองสามตู้หยอดครับยังอยู่ครับดีดีดูฮะดีดีก็หยอดครับติ๊บตักหยอด
คือเราต้องบอกว่าเหลี่ยมหลังเท้าล่าง ที่ อย่างเดียวไม่
ติ๊บไปอีกยังได้ครับ
พละกำลังนะครับ นะพละกำลังก็ต้องบวกด้วยนะครับ อาจจำเป็นแมตช์ของท็อปกันนะครับจะเจอกับนักกีฬาที่สนามของ อำเภอใจสิงห์ใน
เป็นลูกเสียของกระติบนะครับ
ท็อปกันนี่ก็พยายามที่จะต้อนเข้ามานะครับแต่สุดท้ายครับ ต้อนไม่ได้ครับ กำลังด้วยนะครับ
หกต่อห้าครับ
อยู่ที่หกต่อห้า
โอ้ติ๊บ ไปโอ้โหติ๊บเล่นง่ายไปลูกออกครับลูกนี้ครับ
เสมอกันสาม
โอ้ได้แต้มง่ายๆครับช็อตนี้ครับ
ทีไม่เปลี่ยน
ขึ้นมาที่เจ็ดต่อห้าครับ ไม่เป็นไรครับ
ต่อนะ
สิบสามแต้มไม่ดิวนะครับชิงกันที่สองหมื่นนะครับ
แต้ม
เจ็ดต่อห้าครับ
ต่อห้า
ติ๊บครับไหลยาวๆไปครับเปิดซ้ายแตกครับเอ้ายังโอ้โหเริ่มมีอาการครับน้อง
กระติบได้ ส่งไป กับ นี่
ดีดีนี่เข้าซ้ายยาวนี่เห็นสามลูกแล้วนะครับ
ได้เลยว่าตอบโจทย์กับความฟิตเหมือนกัน อาจจะอายุ เยอะนะฮะแต่ร่างกายเนี่ย เป็นคนผมได้เลยว่าร่างกายค่อนข้างที่จะแข็งกันนะครับ ไม่ได้ครับเจ้าดีดี
ลืมเตรียมตอนนี้สกอร์เดินมาถึงทางลืมต่อ เป็นไปสิบสาม
ต่อนะครับแต้มอยู่ที่ห้าต่อเจ็ดครับ ติ๊บน้อยเสิร์ฟครับ สายเปิดครับโอ้โหหยอดลูกนี้เนียนมากเลยครับดีดี้ครับ
สวัสดีคุณสราวุธครับ
ผู้หยอดลูกนี้หยอดปั่นไซส์นะครับทำให้ลูกไม่หนีหน้าเน็ตครับ ต้องฝึกมาดีเลยนะลูกนี้ถึงทำได้ขนาดนี้ครับ
เจ็ดห้าครับ
เจ็ดต่อห้าครับเสิร์ฟ
แล้วลูกเสิร์ฟครับ
กระติบครับยังได้ยาวมาโอ้ย
ยี่ เอาเลยครับประคองมาก่อนนะ
ไม่เป็นไรครับติ๊บเอาใหม่ครับ
ทิศทางต้องมาครับกระติบ
ติ๊บแทงไปอีกโอ้ดีๆอยู่ครับ
วันนี้ครับ ผมถือว่าโดนโจทย์สำคัญ
อุ้ยโห ติ๊บตักลูก
ต่อห้าแล้ว
กระชอกครับหนีไปเป็นแต้มเลยครับ เป็น
นิ่งเหลือเกิน
อยู่แต้มขึ้นไปที่
ดีดี
เก้าต่อห้านะครับ
นี่ฮะ โอ้วันนี้
เหลือแต้มขออภัยนะฮะ
เอาละครับกระติ๊บต้องกลับมาให้เร็วฮะ
แปดต่อห้าครับขออภัยครับ
แต้ม แปดต่อห้าครับ
ดีดีเสิร์ฟแทงซ้ายครับอืมติ๊บเปิด
จังหวะพัก
ยิงยาวไปครับ
มีเท้า
หยอดไม่หยอดเออติ๊บยังได้ครับติ๊บยาวไป
นี่ส่วนมาก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เจ้าตัวเท้าขวาอย่างเดียวนะครับ
โอ้ยังอยู่เหมือนกันครับ แทงขวามายาวๆครับติ๊บเปิด
แต่ดีดีมีทั้ง
เออไหลไปเหมือนกันนะ
ซ้ายครับดูฮะจังหวะของดี
แทงมาโอ้โหปั่นโอ้ปั่นลูกนี้ปั่นลงเส้นเลยครับโอ้โห
ที่จะเล่นครับ มาล่ะครับถึงจะเป็นคนต่อไป
กระติบเช็คออกไม่ดีนะครับลูกนี้ครับโอ้ทำให้เป็นแต้มของดีดี้เลยครับ
ถือว่าได้เล่นเลย
โอ้ต้องยอมรับว่าเนียนมากครับ แต่ละช็อตนะครับ เก้าต่อห้าครับ
อยู่ที่เก้าต่อห้าครับ
ดีดี้เสิร์ฟครับ
นี่ฮะโดยเฉพาะลูกเสิร์ฟ
ติ๊บครับ
ของดีดี้ครับวันนี้
แทง อย่างได้ครับเปิดซ้ายขวา
เท้าซ้าย ขวาอีกแล้วครับ
ขวามาอีกทีหนึ่งครับ กระติบก็แทงซ้าย
วันนี้ครับ
ไม่ลงนะครับ
โจทย์สำคัญ
แทงโด่งๆมาก่อนครับติ๊บหนึ่งสองแทงอีกทีหนึ่งครับ
และก็ต้องรอจังหวะนะครับ
โอ้โหกระติบ
วันนี้
โอ้โหกระติบแทงลูกนี้ยาวไปออกครับ
ดีดี้
โอ้โหฉีกหนีไปเป็นสิบต่อห้าเลยครับอุ้ยเก้าต่อห้าเลยครับ โอ้โหไม่น่าเชื่อว่าน้องดีดีหนีไป โอ้โหขึ้นสิบเลยฮะโอ้โหกะเสิร์ฟตัดแต้มเลยนะครับลูกนี้ครับ
คิวต่อไปนะเป็นตะกร้อเดี่ยวชายนะห้านาทีนะรอเขาเลย
โอ้ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมนะครับอาจจะภาคไม่สนุกภาคไม่มันแอดมินนะขออภัยนะครับ เก้าต่อสิบครับ โอ้ติ๊บน้อยเสิร์ฟแรงออกครับ เหนื่อยครับเหนื่อยช็อตนี้
ต้องบอกว่าเป็น character ใหม่เลยนะครับหมีขาว
ตอนนี้เริ่มเหนื่อยแล้วนะครับ
เปลี่ยนจากหมีขาวเป็นหมีเขียวแล้วนะครับ
ดูว่าใครจะเพี้ยนกว่ากันไม่รู้นะครับรอชมนะครับ
เจ้าตัวไม่ มาใน Green Wave นะฮะ ประเภทสีเขียวนะครับ
โอ้โอ้โห
Green Wave
โอ้โหดีดีเสิร์ฟหยอดครับทำให้ติ๊บวางเท้าไม่ขึ้นครับ โอ้โหดีดีขึ้นมีอีกแต้มเลยครับกลายเป็นตะกร้อ สิบเอ็ดเลยครับสิบเอ็ดต่อห้าครับดีดีแทงซ้ายครับกระติบ
สวัสดีด้วยนะครับ
แทงซ้ายไปเหมือนกันครับ
สิบเอ็ดต่อห้าครับ
โอ้หยอดครับติ๊บ
นี่ครับ ความสามารถดีที่มีทั้ง
ช้อนขึ้นมาโอ้
มีทั้งซ้ายทั้งขวาครับดูฮะ
ดีดีเอาใหม่ครับ
คือเจ้าตัวรอจังหวะที่จะสวนกลับแล้วก็
กระติบ สามใบยาวๆครับดีดีเปิดซ้ายเปิด
หาทิศทางหาเหลี่ยม ให้มันกดดันนะฮะดูฮะนี่ฮะ
ขวาโอ้โหหยอดลูกนี้
แล้วก็ต้องบอกว่าแบบนี้เลย
ทำให้กระติบเซเอาไม่ได้ครับลูกนี้ครับโอ้โหยอมรับว่า
บอกว่าคู่ต่อไปน่าจะเป็น
ฟิตจริงๆครับความฟิตความนิ่งไปอยู่ที่ดีดี้เลยครับโอ้โหเป็น match point เลยครับ
แมตช์พอยต์ครั้งที่หนึ่งครับ
โอ้ไม่น่าเชื่อครับสิบสองต่อห้าครับดีดีเสิร์ฟปั่นมา
เดี๋ยวเราจะถ่ายรูปของ ดีดีนะครับถ้าชนะในแมตช์นี้นะ
ติบ ยังแทงขวาก็ไม่ลงครับ
แล้วก็ช่วยมาคอมเมนต์หน่อยว่าดีดีอยู่ใน weight ไหนนะบรรดาแฟนเพจ
หยอดครับติบแทงซ้าย ดีดีก็แทงยาวมาครับ
สดหรือไม่สด ผ่านกาลาได้หรือไม่นะครับ
แทงยาวไปครับ
มา ลุ้นด้วยกันครับ
โอ้โหยังได้ครับ
นี่ฮะ ขวาสองรอบสามรอบเลยเอ้า
ดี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 โอ้โห โอ้โห
นี่ฮะเอ้าโห้
โอ กะเล่นลูกเหลี่ยมตักหันหลังตักนะโอ้ลูก
ก็ไม่ได้ด้านถ่ายรูป
เสียครับลูกนี้ครับ
นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้
โอ้เหนื่อยครับ
แอดมินจะลงโพสต์ว่าถ้าดีดีชนะสมมุติว่าชนะนะครับ บรรดาแฟนเพจช่วยกันคอมเมนต์หน่อยว่าดีดีเนี่ยอยู่ใน weight ไหน และก็ความสามารถที่จะไปต่อกรกับใครได้ ไม่ว่าจะเป็นกะลาหรือไม่ว่าจะเป็นอาร์ตท่าเรือ นะครับ น่าจะเตะกับอาร์ตท่าเรือไม่ได้นะครับ
ห้าต่อสิบสองครับ
กำลังใจให้กระติบครับ สู้กันต่อไป
ดีดีแทงยาวมาก่อนครับกระติบแทงลูกสองเป็นแต้มเลยครับโอ้โห
สู้ครับกระติบ นี่ฮะเข้ามา
ขึ้นมาที่หกต่อสิบสองครับ
ถ้าเป็นแบบนี้นะฮะ
โอ้ยังไกลเลยครับเสียดายครับ
ผมว่า
เราต้องลุ้นว่ากระติ๊บน้อยจะ
โอ้สุดยอดเหมือนกันน้องน้อง
ช็อตเด็ดๆไปอยู่ที่ดีดี้ครับวันนี้ครับ
มาในรูปแบบใหม่แล้วแหละครับค่ายบ้านบางขาวมีทั้งหัวแปรมีทั้ง
หกต่อสิบสองครับเสิร์ฟแทงกลางเลยครับ
ล่างเหมือนกันนะ
ลูกสามมาครับ ติบยาวไปยังเปิดซ้ายขวา
นี่ฮะ ดีดีครับ
แทงหยอดโอ้โห
โอ้โห
ต้องยอมรับจริงๆครับว่า
กันละ โอ้วันนี้นะฮะ
แทงแบบทื่อๆนะฮะลูก
โดเตะโดยังไม่ได้
ร้อยทิศทางร้อยเลยนะทำให้กระติบนี่หลงอ่ะ
โดตานะครับ
เป็นแมตช์พอยต์ครั้งที่สองของดีดี้นะครับ
น่าจะได้ไลฟ์สดนะครับ
พอยครั้งที่สอง
ก็ต้องภาวนาให้จบเกมเร็วๆนะครับสำหรับ
สิบสองต่อหก
สิบสองต่อหกครับ ดีดี้เสิร์ฟแทงขวามา
นี่ฮะกระติบ ก็ต้องกลับมาครับกระติบ
กระติบยาวไปโอ้โหถือว่ายาวดีครับทำให้
ความรู้สึกแอดมินต้องยอมรับนะว่ากระติบก็เป็นอีกคนหนึ่งที่เล่นหลังเท้าล่างหลังเท้าล่างในนี้ไม่เคยเดือดสองเจ้าตัวก็ถือว่าเล่นได้นะ
ดีดี้ เกี่ยวไม่ติดครับ
อยู่ในความคิดแอดมินให้เจ้าตัวอยู่ในเกรด บี บวกนะครับแต่ไม่ถือว่าถือว่าเล่นได้นะเล่น
โอ้เหนื่อยกับ
ด้วยความคล่อง
กระติบเลยนะเล่นถือว่าไม่เป็นรองเท่าไหร่แต่ว่าเหลี่ยม
นะฮะ
จัดจัดไปอยู่ที่น้องดีดี้นะครับ
พิสูจน์ตัวเองตลอดนะครับสำหรับกระติบ นะแต่วันนี้ครับเป็น
เหลี่ยมหยอดนี่ต้องคือน้องเขาหลอกนี่ถือว่าเทพเลยนะของดีดี้นะครับ
ฉีกน้ำหนักกันที่
ติด โอ้โหเสิร์ฟแทงเป็นแต้มเลยครับ
แต้ม
โอ้ จะมาเมื่อสายหรือเปล่าฮะกระติบน้อยครับตามอยู่ที่เจ็ดต่อสิบสองครับ
บางสุรินดึงมึงเหรอเมื่อคืนตกลงบางสุรินดึงมึงหรือดึงบางสุริน ฮะ ใครดึงใคร
พร้อม
สวัสดีคุณมาตินด้วยนะครับ
เจ็ดต่อสิบสองครับแทงเส้นอีกทีนะครับโอ้ดีดีแตกเป็นลูกสองครับ
จะได้ถ่ายรูปไหมเนี่ย
แต้ม
โอ้
เอาละฮะ
เกมรับด้านซ้าย
โอ้ตามมาห่างที่แปดต่อสิบสองนะครับ
ผ่านได้หรือไม่เนี่ย
สวยเมื่อสายหรือเปล่าครับกระติ๊บน้อยครับ
อืมวันนี้นะครับ
เป็นไปที่สิบสอง
เดี๋ยวคู่ต่อไปนะครับเป็นแปรข้ามปีนะครับรอชมนะครับ
แปดสิบสอง
แปดต่อสิบสองครับ เอาเลยครับเท้าซ้ายค่อนข้างมีปัญหาเลยครับทางด้านซ้ายครับ
กระติ๊บน้อยครับ
ล็อกจังหวะนี้ให้ได้ครับสำหรับเกมรับ
แทงซ้ายครับ เปิดซ้ายยกขวาแทงขวามา
โอ้โหปล่อยไปยาวครับ
กระติบ
ติด
ยาวๆไปซ้ายยังอยู่ครับ
นี่ครับดีดี ระวังให้ดีครับ
ดีดีก็แทงซ้ายเหมือนกันครับ กระติบน้อยแทง
กำลังนี่ค่อนข้างที่จะร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วนะครับกระติบ
ตรงๆเลยครับ โอ้โหลูกนี้ถือว่าลูกเก่งมากเลยนะฮะแต่ว่าไม่ข้ามครับ
โอ้โห
ดักลูกนี้ต้องบอกว่าสุดๆนะถ้าข้ามมานี่กระติบน้อยไม่รู้จะทันหรือเปล่านะ
ให้หลัง
โอ้ตามมาที่เก้าต่อสิบสองนะครับ
ไม่แน่ไม่นอนแล้วล่ะครับแต้มเก้าต่อสิบสองครับ
หลังเท้าล่างหลังเท้า
ระยะห่างกันแค่สามแต้มเท่านั้น
สนาม
อืมกระติบครับ วันนี้จะโชว์ฟอร์มสุดยอดได้หรือไม่ครับ มาลุ้นมาเชียร์ด้วยกันครับ
เอาละครับเริ่ม วุ่นวายนิดนึงครับเก้าต่อสิบสองครับ
เท้าล่าง
โอ้เสิร์ฟเข้าขวานะครับ
นี่ครับกระติบ กดดันเกมเสิร์ฟนะครับ
ดีดีไม่แตกนะครับ
เอาเลยครับกระติบต้องมาครับจังหวะนี้
กระติบน้อยแทงซ้ายครับ
ซ้ายครับ
ดีดีเปิดครับ
อีกทีหนึ่ง
แทง ซ้ายเหมือนกันครับแต่กระติบยังได้ครับยาวไป
ส่งไปแล้วครับ
โอ้โหดีดลงหลังเลยครับโอ้โหเป็นแต้มขึ้นมาที่สิบนะ
ดีครับ
ทางข้าง
เริ่มไม่แน่แล้วนะครับกับจังหวะ
โอ้ตามมาใกล้นะ
เพศ
จาก
ครับ
จากแปดนะขึ้นมาเป็นสิบนะ
บ้านมะขามครับ
ไม่แน่แล้วนะครับขออีกสองแต้มครับกระติบน้อยอะ
อยู่ที่สิบต่อสองครับ
เสียเปรียบขึ้นมา บางห่างสองคะแนน ถือว่า
มันจะส่งผลต่อ เกมการแข่งขันกดดันหรือไม่ครับดีดี้บ้านมะขาม โดยเฉพาะเกมรับริมซ้ายสุดครับเท้าซ้าย
ได้ลุ้นนิดนึงนะครับเจ้าบ้านครับ
ไม่รุ่นค่ายบ้านมะขามครับการันตีได้เลยถึง basic นะฮะ
ขอสองแต้มครับ
standard อยู่แล้วนะครับ
จะทันนะ
มาใหม่ครับ
พร้อม แต้มสิบ
สิบต่อสิบสองครับ
สิบต่อสิบสองครับดีดี้
ติ๊บน้อยเสิร์ฟแทงเส้นเลยครับอย่างได้ครับดีดี
ประคองไม่พอต้องมีเหลี่ยมนะครับ
ติ๊บ แทงซ้ายตรงๆครับ
เอาเลยครับกระติบ มาแล้วครับ
แทงซ้ายเหมือนกันนะกระติบน้อยสามขวาเอ้ยยาวซ้ายไปครับ
เกมในบ้านครับ นะครับกระติบ โอ้โหประคองมาก่อนครับ
ติ๊บ ติ๊บยาวอีกทีนึงครับเออ
ที่จะวางแล้วครับจังหวะของดีดี้
ดีดีแทงตรงๆครับกระติบน้อยยังอยู่
นี่ฮะวางแล้วครับ ดีดี้ฮะ
ดีดี้ก็ตักซ้ายไปครับเออติ๊บ
วางเลยครับดีดี้
ยังได้ครับติ๊บยังได้ติ๊บยังไปได้ครับ
โอ้วางไหมฮะกล้าที่จะวางไหม
ยังไม่วางครับ
กระติบครับ
ติ๊บหนึ่งติ๊บ ติ๊บโอ้โห
โอ้โหลูกนี้ครับ
ก็ เปลี่ยนก่อน
จังหวะนี้ครับจังหวะสุดท้ายมันแรงไปครับ
โอ้โห ก็เป็นหลังก็ลูกนี้นะ
คือ มันจังหวะจะได้อยู่แล้วครับจังหวะสุดท้ายเมื่อสักครู่ครับ
เป็นแมตช์พอยต์
ต้องให้
โอ้ต้องบอกว่ามันจริงๆครับคู่นี้ครับถือว่ามันในระดับหนึ่งเลยนะฮะ
ก็อย่าลืมครับว่าบางขามตอนนี้เนี่ย ฟอร์มน่าจับตามองเลยครับสำหรับ
เป็น match point ของ
ฟอร์ม
ดีดี้มะขามนะครับ
ตอนนี้เริ่มที่จะกดดันตัวเองแล้วนะครับ
เป็นครั้งที่สามนะครับ
สามแต้ม ปิด match point ต้องพยายามปิดให้ได้นะครับ ถ้าปิดไม่ได้เป็นเรื่องนะครับ
สองแมตช์พอยต์ที่สาม
ดีดี้เสิร์ฟครับ
ขอสมาธิของพื้นที่หน่อยกองเชียร์ให้คำสั่งนะ นะผู้จัดก็จัดไปในจังหวะเพื่อเสียงกองเชียร์เพื่อสมาธินะ
ติดเนี่ยพยายามที่จะขอสมาธิกับ กองเชียร์นะครับ
แต้มครับสิบสองต่อสิบครับ
สิบสองต่อสิบครับ
ดีดี้เสิร์ฟแทงมาติ๊บน้อยแทงยาวครับ
เก่งจริงๆฮะ กับติ๊บครับต้องมาครับ เท้าซ้ายครับกล้าวางไหมฮะ
เอาแล้ว ไม่วางครับ ติ๊บแทงยาวซ้ายครับ
เท้าซ้าย
เปิดซ้ายขวาหยอด
ขวาที วางเลยครับแขนนี้ครับ
โอ้โหติ๊บยังทันครับเอาใหม่ครับหยอดอีกทีครับ
กระติบครับโอ้โหสุดจริงๆฮะ วางอีกแล้วครับสุดจริงๆ
ติ๊บยังทันครับ
โอ
โอ้้ยติ๊บ แตะลูกนี้ออกครับโอ้เป็นแต้มชัยของน้องดีดี้นะครับ ชนะไปที่สามต่อสิบเลยนะครับโอ้อาจจะพากไม่ทันขออภัยนะครับ